สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับดารามาดามอีกคือเก่าเนาะในทางช่อง YouTube มาดามสิมาวางแนวทางของ ลาวสตาร์ เมื่อวานนี้ต้องกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องค่ะ เข้าแต่ตัววิ่งตัวรูดเนาะ มีแต่สายวิ่งสายรูดที่ผ่านมื้อนี้มือใหม่ไปใหม่ ผู้ใดชอบ ไปกับเซียนหนุ่มมาติดตามชมเพราะว่าสายวิ่งสายรูดห้ามพลาดเมื่อวานของเพิ่นเข้าไป บนเข้าไปที่2และล่างเข้าไปที่3ลาวสตาร์ออกบน129เนาะ ล่างออก34มันเข้าทั้ง1ทั้ง3พ่อแม่พี่น้อง แล้วงวดก่อนหน้านั้นวันที่28กะตัววิ่งไปเนาะค่ะเนาะ3 27กะตัววิ่งมาทั้งบนทั้งล่าง งวดนี้กะมาทั้งบนทั้งล่างเมื่อคืนนี่โอ้เมื่อวานนี่เนาะค่ะเนาะวันนี้วันใหม่ไปใหม่ วันนี้วันใหม่ไปใหม่ผู้ใดเป็นแฟนคลับจับตามองสายวิ่งสายรูดห้ามพลาดเนาะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเลขทุกตัวให้แค่เป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเลขมีเข่าไม่หลุดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อพ่อแม่พี่น้องค่ะให้เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันเนาะ ปรับกล้องให้ไม่ก็รู้สึกว่า บ่ปานใดพ่อแม่พี่น้องอ่ะ เซียนหนุ่มให้มารูดลาวสตาร์0กับ2 2ตัว4หาง03 04 13 14เบิ้ลก็จะเป็น00 11 3ตัว3หาง013 014 001 2ตัวเน้นไป2หาง เน้นไปที่13 14 3ตัวเน้นหางเดียวเม็ดเดียว014แคปหน้าจอถ้าใครจะตามของ เซียนหนุ่มเนาะ สายวิ่งสายรูด เดินดีพ่อแม่พี่น้องสายวิ่งเพิ่นเนาะ แต่ว่าจับคู่กับมีเข่ามีหลุดเนาะค่ะเนาะ แต่เมื่อวานนี้ไปแต่ตัวรูด วันนี้มือใหม่ไปใหม่ วันนี้วันใหม่ไปใหม่ผู้ใดเป็นแฟนคลับจับตามอง อ่ะไปต่อเป็นของดารามาดามเนาะของดารามาดาม ไปแต่ตัวรูดคือกันพ่อแม่พี่น้อง1มาหลักร้อย2ตัวไม่ผ่านแต่มือว่านซื่นของมาดามบ่ฮื้อเขา ที่ว่า ใด ที่แตกบนล่าง วันที่27เนาะค่ะเนาะ27เข้าทั้งบนและล่าง28ก็ยังไม่หลุด29ยังไม่หลุด วันนี้วันใหม่ไปใหม่สายขยันไป ลาวสตาร์กันพ่อแม่พี่น้องค่ะ สองตัวมาตัวก็รู้แล้วบนมาเนาะวันนี้มือใหม่ไปใหม่อ่ะผู้ใดติดตามของดารามาดาม เตรียมตัวแคปหน้าจอถ้าไม่เข้าไม่ปังก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเพราะเลขทุกตัวให้แค่เป็นแนวทาง มาดามให้วันนี้รูดลาวสตาร์8กับ9 2ตัว4หาง8 3 8 2 8 3 9 2 9 3เบิ้ลก็จะเป็น8 8 9 9 3ตัว3หาง8 9 2 8 9 3 8 8 9 2ตัวเน้นไป2หาง เน้นไปที่8 3 9 3 3ตัว3ตัวเน้นหางเดียวเป็นเดียว8 9 3เด้อค่ะเอาแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของดารามาดามเนาะกราบขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชม ไม่ว่าจะเป็น FC ใหม่ FC เก่าที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆหลังจากคลิปนี้แล้วก็จะเป็นของฮานอยนะคะ หลังจากคลิปนี้แล้วก็จะเป็นฮานอยหลังจากฮานอยก็จะเป็นลาวสตาร์เพราะว่าช่องนี้มี3อย่างเนาะ รัฐบาลไทยกับลาวพัฒนาอยู่ทางช่องมาดามคำนวณชาแนลเนาะค่ะ อ่ะต่อ เอาต่อว่าซั่นพ่อแม่พี่น้องหยุดเมื่อกี้นี่เนาะมากับเพื่อนเฮ็ดอยู่ในโรงแรมก็เลยอยาก มีเสียงหยุดแน่ไปแน่มีเสียงแทรกแซงแน่จักหน่อยเนาะค่ะเนาะไม่สะดวกแต่ก็ทำได้เนาะ ไม่สะดวกแต่ก็ไปได้เว้ยพี่น้องค่ะตอนนี้มาเที่ยวสปป.ลาวกับเพื่อนๆเนาะมากัน5คน อ่ะต่อค่ะของชอชาชัยเข้าไปที่4เนาะ เข้าไปที่4ยังไม้เห็นนะคะให้44ออก43พ่อแม่พี่น้องค่ะให้44ออก43 34มื้อนี้มือใหม่ไปใหม่ของชอชาชัยเป็นจังไดประวัติยังบ่หลุด ประวัติยังไม่หลุดเนาะ สองงวดที่ผ่านมาแล้วเด้อค่ะของชอเชชัยเนาะยังไม่หลุดเลยตั้งแต่13 14 15 16 17 18 19โอ้29 25โอ้ยแปลว่าอัน10อ่ะมื้อนี้มือใหม่ไปใหม่ ชอเชชัยให้มารูดลาวสตาร์2กับ3 2ตัว4หาง2 4 2 5 3 4 3 5เบิ้ลก็จะเป็น2 2 3 3 3ตัว3หาง2 3 4 2 3 5 2 2 3 2ตัวเน้นไป2หางเน้นไปที่2 4 3 4 3ตัวเน้นหางเดียวไม่เดียว2 3 4แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของชอเชษชัยแล้วไปต่อเป็นของใครกราบขอบคุณขอบคุณชอเชษชัย ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาว่างทั้งสองกราบขอบพระคุณหลายๆของลับนางฟ้าก็ยังไม่หลุดเนาะ ให้93ออก92พ่อแม่พี่น้อง วันที่28เข้าไปเด้อเลขลับนางฟ้าเนาะ29มาแต่ตัวรูดถือว่ายังไม่หลุดวันนี้วันใหม่ไปใหม่ เลขลับนางฟ้าให้มารูด ลาวสตาร์6กับ8โอ้6กับ7 2ตัว4หางเออ thank you ค่ะมีผู้เสิร์ฟกาแฟของพ่อพี่น้อง2ตัว4หางก็จะมี6 0 6 1 7 0 7 1เบิ้ลก็จะเป็น6 6 7 7 3ตัว3หาง6 7 0 6 7 1 6 6 7 2ตัวเน้นไป2หาง เน้นไปที่70 71 3ตัวเน้นหางเดียวเม็ดเดียว670แคปหน้าจอ แล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของซองสุวรรณของซองสุวรรณ บ่ผ่านเนาะมื้อนี้มือใหม่ไปใหม่ ซองสุวรรณไม่ผ่านวันนี้วันใหม่ไปใหม่ ซองสุวรรณให้มารูดลาวสตาร์4กับ5 2ตัว4หาง4 6 4 7 5 6 5 7เบิ้ลก็จะเป็น4 4 5 5 3ตัว3หาง4 5 6 4 5 7 4 4 5 2ตัวเน้นไป2หาง เน้นไปที่5 6 5 7 3ตัวเน้น2หาง4 5 6 4 5 7แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของทรงสุวรรณแล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของเลขมีที่มา เลขมีที่มากับว่าผ่านตรงกับขอโทษขออภัยแฟนคลับเลขมีที่มาเด้อพ่อพี่น้องค่ะเมื่อวานไม่ผ่านแม้กระทั่งตัวรูดเนาะ วันนี้วันใหม่ไปใหม่มือเข้ากับเข้าคักๆเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องเอางั้นเรื่องไปเบิ่งบอน ของซ่องสุวรรณ ว่าของเพิ่นเข้าบ่งวดที่ผ่านมา ของซ่องสุวรรณน่าจะเดินอยู่มีของไผเนี่ยบุกเขาเนาะเอาบ่เป็นหยังเนาะบ่เบิ่งประวัติพะนะพ่อแม่พี่น้อง FC ก็แฮงบ่มักเบิ่งประวัติอยู่ อ่ะผู้ใดสิตามของเลขมีที่มาวันนี้สวยไหมตัวเลขแนวทางเนาะน่าจะไปน่าจะผ่าน เลขมีที่มาให้มารูดลาวสตาร์1กับ3 2 2กับ3ขอโทษขออภัยค่ะ เป้าปุ๊บปิดปรับพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ2กับ3ตัววิ่งตัวรูด2ตัว4หาง2 5 2 7 3 5 3 7เบิ้ลจะเป็น2 2 3 3 3ตัว3หาง 2 3 5 2 3 7 2 2 3 2ตัวเน้นไป2หาง เน้นที่3รูดที่3เน้นไปที่3 5 3 7 3ตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียว2 3 5แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของเลขมีที่มา แล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของเลขล็อกจิกพารวยเนาะพ่อแม่พี่น้องโอ้ยล็อกจิกกับบ่ผ่าน มื้อนี้มื้อใหม่ไปใหม่กราบขอโทษขออภัย เบิ่งประวัติเพิ่นจักหน่อยเนี่ยเนาะพ่อแม่พี่น้อง ว่าของเพิ่นเป็นจังใด25เข้าไปค่ะ27เข้าตัววิ่งตัวรูด เข้าวันที่25จับคู่25 26คันแม่น เอา24 25ว่าสิว่าซั่นดอก อ่ะล็อกจิกพารวยให้มาเอาแต่สั่นเอาออกซะเนาะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ล็อกจิกให้มารูดลาวสตาร์4 โมงเอ้ย3:45 นาทีวันนี้4กับ5 2ตัว4หาง48 49 58 59เบิ้ลจะเป็น44 55 3ตัว3หาง5 4 5 8 4 5 9 4 4 5 2ตัวเน้นไป2หาง เน้นไปที่48 58 3ตัวเน้นหางเดียวเม็ดเดียว4 5 8แคปหน้าจอถ้าใครจะตามของ เลขล็อกจิกพารวยกราบขอบคุณขอบคุณ FC ทุกท่านเด้อค่ะที่เข้ามาติดตามชม ไม่ว่าจะเป็น FC ใหม่ FC เก่าที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อกราบขอบพระคุณหลายๆและก็กราบขอบคุณขอบคุณ เซียนที่ให้ตัวเลขแนวทางในว่างทั้งช่องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงคลิปนี้ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดีเอาไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะลาวสตาร์คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ